ดีครับ วันนี้มาดู Ford Everest 3.2 ครับเกียร์ออโต้ เปลี่ยน Intercooler Flex ครับ Intercooler Flex monoblock แล้วก็มี แผงคอยระบายความร้อนน้ำมันเครื่อง แผงแล้วก็ หม้อน้ำอลูมิเนียมใหญ่ของ T6 นะครับ หม้อน้ำใหญ่ของ T6 Turbo F55V ครับ Turbo F55 กองเปลือยครับ อันนี้เป็นสเต็ปรถใช้งานครับ Remap ไม่เอาควัน boost 30 กว่าๆครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งดูกัน คันนี้มีโมเกียร์มาแล้วนะครับ โมโดย TT Racing เป็นการโมให้เกียร์จับแน่นขึ้นนะครับ รองรับแรงบิดที่เพิ่มขึ้น ไม่ให้มันสลิปนะครับ ก็จะยืดอายุการใช้งานของคลัตช์เกียร์ด้วย เรามาดูการใช้งานกัน อันนี้เรา ก็ออกเพื่อที่จะดูความแน่นของเกียร์นะครับ ปกติเราใช้งานก็ไม่จำเป็นต้องออกกันอย่างนี้ครับ เกียร์มันจะเปลี่ยนเร็วขึ้นนะครับ ความสลิปมันจะน้อยลง การต่อเกียร์มันจะเร็วขึ้น จับแน่นขึ้น ไม่มีลื่นนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นทางเลือกครับ